เปิดที่มาทำไม ปลาสลิดที่อร่อยถึงต้องเป็นปลาสลิดบางบ่อ ปลาสลิดเป็นปลาน้ำจืดของไทยพบได้ในหลายภูมิภาค แต่เมื่อกล่าวถึง ปลาสลิด หลายท่านมักนึกถึงปลาสลิดจากบางบ่อ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ และมีคำขยายตามว่า อร่อย เมื่อมีการคิดคำขวัญประจำจังหวัดสมุทรปราการ ก็เลือกปลาสลิดรวมเข้าไปด้วยว่า ป้อมยุทธนาวี พระเจดีย์กลางน้ำ ฟาร์มจระเข้ใหญ่งามวิไล เมืองโบราณ สงกรานต์พระประแดง ปลาสลิดแห้งรสดี ประเพณีรับบัวครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม ความอร่อยของปลาสลิดบางบ่อเป็นเหตุผลทางภูมิศาสตร์ เพราะทำเลที่ตั้งอำเภอบางบ่อเป็นพื้นที่ชายทะเล แหล่งน้ำธรรมชาติเป็นน้ำกร่อยทำให้ปลาสลิดไม่มีกลิ่นดินโคลนเหมือนปลาสลิดถิ่นอื่น และมีพันธุ์หญ้าท้องถิ่นเช่นหญ้าทรงกระเทียม หญ้าแพรทะเลและอื่นๆ ที่เป็นอาหารอย่างดีสำหรับปลา ส่วนที่ว่าปลาสลิดบางบ่ออร่อย นั้นก็ออกจะไม่เป็นธรรมกับพื้นที่ใกล้เคียง เพราะการเพาะเลี้ยงปลาสลิดไม่ได้มีแต่ที่อำเภอบางบ่อเท่านั้น โดยเฉพาะบางตำบลในอำเภอบางเสาธงที่เป็นเขตติดต่อกับอำเภอบางบ่อ หรือบางพื้นที่ในอำเภอเมืองสมุทรปราการ ก็มีการเพาะเลี้ยงปลาสลิดเช่นกัน เมื่อดูเหตุผลทางภูมิศาสตร์ก็ไม่น่าจะต่างกันมากนัก โดยก่อนปี 2500 ปลาสลิดเป็นปลาตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ไม่ได้มีการเพาะเลี้ยงเป็นอาชีพ ปลาสลิดเค็มตากแห้งที่ปัจจุบันเรียกกันว่าปลาสลิดหอมและปลาสลิดแดดเดียว บ้างเรียกว่าปลาสดเพราะดูสดมากเมื่อเทียบกับปลาเค็มตากแห้งทั่วไป เป็นการทำไว้กินภายในครอบครัวหรือขายในท้องถิ่น แต่เมื่อเกิดวิกฤตราคาข้าวตกต่ำในปี 2500 และปัญหาน้ำกร่อยที่ทำให้ทำนาไม่ได้ เกษตรกรในพื้นที่จึงต้องหาอาชีพใหม่ หรืออาชีพเสริม เช่นที่นายผัน ตู้เจริญ เกษตรกรในอำเภอบางบ่อริเริ่มเลี้ยงปลาสลิดโดยปรับสภาพที่นาเป็นบ่อเลี้ยงปลาสลิด แล้วหาปลาสลิดจากแหล่งธรรมชาติมาเพาะเลี้ยงในบ่อปลา เพื่อทำเป็นอาชีพแทนการทำนา เมื่อมีการเลี้ยงปลาในปริมาณมาก จึงมีการแปรรูปเป็นปลาสลิดเค็มเพื่อจำหน่าย เพราะได้ราคาดีกว่าขายเป็นปลาสด ซึ่งเมื่อประมาณ 40 ปีก่อนส่วนใหญ่มีเพียงปลาสลิดเค็มตากแห้งเท่านั้น เพราะเวลานั้นตู้เย็นยังไม่ใช่ของใช้จำเป็นประจำบ้านที่แพร่หลาย การทำปลาเค็มต้องแห้งจริงจึงจะเก็บได้นาน ปลาสลิดแดดเดียวเพิ่งมีการทำในระยะหลัง การถนอมอาหารทั้งสองชนิดเริ่มจากทำความสะอาดปลาขอดเกล็ดตัดหัวจากนั้นก็นำปลาไปทำเค็มด้วยการหมักเกลือ ซึ่งต้องใช้เกลือทะเลเท่านั้นเกลือสินเธาว์เกลืออนามัยใช้ไม่ได้ส่วนระยะเวลาของการหมักเป็นสูตรของแต่ละคนก่อนจะนำปลาไปตากก็ต้องล้างเกลือที่หมักออกก่อน ถ้าตากแดดประมาณ 2 วันก็ได้เป็นปลาสลิดเค็มตากแห้ง ถ้าตากแดดพอหมาดก็เป็นปลาสลิดแดดเดียว ส่วนจะได้เป็นปลาสลิดบางบ่ออร่อย ที่มีบางคนต่อว่าบางบ่อก็ไม่อร่อย ก็เป็นความชอบของแต่ละบุคคล